You ready? 3, 2, 1, and go.
สำหรับใครนะครับวันนี้มีคนอยู่ในช่องแชทใช่ไหมครับ วันนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ เสียงพอดีหรือเปล่า ถ้าเกิดเสียงไม่พอดีบอกด้วยนะครับ วันนี้ จะเป็น Audio Book เป็น Audio Book เป็น ไอสัตว์คนพากแม่ง ลิ้นพันอยู่อย่างนี้กูจะพากได้จริงเหรอวะ วันนี้เป็น Audio Book นะครับ เรื่องราว แห่ง Genshin Impact ครับ ปิดไว้เป็นจอหลังแล้วก็ฟังระหว่างขับรถแล้วก็ระหว่างทำการบ้านทำอะไรก็ได้นะครับผม ผมจะพยายามพากแบบไม่ติดขัด <laughs>
So, what you're trying to say is that you fell here from another world?
นี่เธอบอกว่าเธอจะตกมาจากที่เธอตกมาที่นี่จากต่างโลกเหรอ
But when you wanted to leave and go on to the next world,
แต่ตอนที่เธออยากจะออกไปและอยากจะไปที่
your path was blocked by some unknown god?
ที่ไปโลก อื่น แต่เธอก็เธอเจอกับเทพเฮียไม่รู้
Outlanders, your journey ends here.
คนนอก การเดินทางของแกน่ะจบที่นี่แหละ เฮีย
Who are you? The sustainer of heavenly principles.
แกเป็นใคร อ่ะ
The arrogation of mankind ends now.
มันแปลว่าอะไรเหรอครับ มันแปลว่าอะไรเหรอครับเมื่อกี้นี้ทำไมกูไม่บอกภาษาไทยกันครับ คือเสียงดังมากเลยครับ ขอโทษเลย ขอโทษเลย ดูให้เสร็จก่อนลืมดูให้เสร็จก่อน แทน เบาเสียงมึงก่อนเลยเฮีย Audio Book วันนี้ครับ เสนอ Genshin Impact ครับผม เราจะเล่นในฐานะลูมินเพราะผมชอบลูมิน ชื่อว่า เอาชื่อโหถ้ากูเห็นชื่อ G-Zone ใน game รู้สึกแย่
Ether!
อีเทอร์
Wait! Don't go! Give my brother back!
หยุดนะ อย่าไป เอาพี่ชายฉันกลับคืนมา
And just like that,
ทำไมกูไม่ เลือกตัวผู้ชายวะกูเสียงเป็นผู้
the god took away my brother.
กูเป็นผู้ชาย
Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here.
คือมันเอาพี่ชายเราไป แล้วก็เราสูญเสียพลัง พลังที่จะทำให้เราย้ายไปโลก อื่น
How many years ago was it?
เราก็เลย ติดอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้แล้วมันผ่านมากี่ปีแล้ว
I don't know.
ฉันไม่รู้
But I intend to find out.
แต่ ฉันตั้งใจที่จะ
After I awoke, I was all alone. Right up until I met you 2 months ago.
ออกตามหา ฉันเดินทางคนเดียวมาตลอดจนได้เจอกับเธอเมื่อ2
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned.
เดือน ที่แล้ว
So Paimon will do her best to be a great guide.
เอาภาษาไทยมาให้กู
We should head off. Let's get going!
เราไปกันเถอะ ไปกันเลย เอ้ย ขอบคุณ เปลี่ยนภาษาได้แล้วไอ้เหี้ย เป็นควยไม่เปลี่ยนภาษาไทยตั้งแต่แรกครับ เดินตาม paimon ไป กด B ช่องเก็บของ Space Bar กระโดด ทำอยู่ว่าเป็นผู้เล่นใหม่งั้นละ หมายถึงก็ใหม่อยู่นะ มันนานมากละ มันมีแต่ muscle memory อะไม่มีความจำเหี้ย game เหี้ยไม่มีอะไรน่าจดจำเลย เดินต่อไปไม่ได้ซะแล้ว งั้นก็ต้องปีนขึ้นไปละกัน ปีนครับ การปีนป่ายจะต้องใช้พลังกาย และพลังกายที่เสียไปจะใช้เวลาสักพักในการฟื้นฟูด้วยนะ ถ้างั้นก็ออกเดินทางตามเส้นทางที่เราตกลงกันไว้เถอะ ไม่ stamina น้อยหน่อย โคตรฉุนเลย โอ้ยเราต้องพากย์เสียง paimon นะครับ คือผมลืมอะไรกับ game นี้ไปนานมากแล้วแหละ แต่กูรู้ว่ามึงพูดเยอะ <laughs> ผมเคยเห็นสิ่งนี้ที่ Resident Evil Village Wuthering Waves ผมก็เคยเห็น เห็นแม่งทุกที่อ่ะ <laughs> นั่นคือ Statue of the Seven รูปปั้นของเทพเจ้าได้กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ถึงการควบคุมการคุ้มครองโลกจากเทพทั้งเจ็ด ในหมู่เทพทั้งเจ็ดนั้น เทพตนนี้มี
God controls the wind.
เขาควบคุมลม ว้าว
Sure whether the god you're looking for
ถึงจะไม่รู้ว่าที่เธอตามหาอยู่ใช่เทพแห่งลมหรือเปล่าหรือแต่ว่า
Take you to the animal.
ที่ฉันนำทางเธอมาที่ดินแดนแห่งนี้ มันก็มีเหตุผลอยู่นะ ผมเกลียดตัวเองตอนทำเสียงผู้หญิงนะรู้ไหม ผมก็รู้ว่าคุณเกลียด แต่ทำไงอะ paimon เป็นผู้หญิงอะหรือมันไม่ใช่ผู้หญิงวะ มึงตัวเหี้ยเนี่ยเหี้ยวะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้นี้ ไม่ได้อ่านเลย โอ้ โทษทีมึงหมุนทำไมอ่ะ <laughs> อันนี้ความผิดมึงนะ อยู่ๆน้องก็หมุนน่ะ นี่ครับบรรยากาศ โคตรจะแอนิเมะเลย โอ้โหสดชื่นอย่างนอกจอ <laughs> โอ้ยกูอยากกลับไปที่ชาโคแล้วเฮีย <laughs> ว่ายน้ำเข้ามาได้เลยนะ โอเค คิดว่าต้องเดินบนน้ำปะโถไม่บอกไม่รู้เลย เฮีย นกกระเรียน หรือนกยูง สัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำ กางปีกเพื่อสยาย ขนเพื่อความงดงาม ช่วงนี้เป็นเหี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือไม่ แกควรจะเล็งที่หัวของฉัน Bring me Thanos <laughs> โอ้ เธอรับรู้ถึงพลังธาตุของโลกนี้ไหม ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่ ดูเหมือนว่าแค่สัมผัสกับรูปปั้นแล้ว เธอก็ได้รับพลังของลมมาทันทีเลยนะ คนบนโลกนี้หากอยากได้รับพลังอะไร มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ง่ายแบบเธอตอนนี้ กูพระเอก พระเอกอะครับ แหล่งพลังงานพวกนี้ที่แท้ก็คือ ผิดปกติซะจริง กูต้องตอบอะไร แหล่งพลังงานพวกนี้ที่แท้ก็คือแล้วคืออะไร <laughs> ผิดปกติซะจริง แปลก คำนี้ใช้กับเทพเจ้าดูจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เลยนะ จากทางที่พุ่งหน้าไปทางตะวันตกก็จะถึงเมืองแห่งสันติภาพ อิสรภาพสันติภาพกับอิสรภาพไม่เหมือนกันนะครับ มันแค่ดูดปากออกมา มอนสตาร์ด มอนสตาร์ดคือเมืองแห่งลม ซึ่งบูชาเทพลม หนึ่งเทหนึ่ง ถึงไทเทพทักเทศ เธอผู้เป็นโพ <laughs> ก็เป็นอะไรช่วงนี้กูอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยแม่งเอ้ย แม่ง <coughs> reset ตัวเองอะแป๊บนึง เธอผู้ซึ่งสามารถรับพลังจากรูปปั้นเทพนั้น ไม่แน่อาจจะมาเจอเบาะแสอะไรสักอย่างจากเมืองนี้ก็ได้นะ นอกจากนี้มอนสตาร์เนี่ยก็ยังมีเหล่านักกวีพเนจรมากมาย ไม่แน่เขาอาจจะพอรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ชายของเธอบ้างก็ได้ ดีละ อย่างนั้นก็เดินทางกันไปเลย พลังงานธาตุของโลกนี้ตอบสนองกับการอธิษฐาน ฉันคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะ กด E เพื่อใช้ skill แพ้ว กด E ค้างเพื่อใช้ skill ชาร์จ ให้แรงยิ่งขึ้น แพ้ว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  Easy กด Q เพื่อปล่อยท่าไม้ตาย เฮ้ย ฮาเซล ฮาซากิ กีแกงตัน เหี้ยแม่ง I'm come back I'm come back ฮาซากิ ฮาซากิเฮ้ยเฮ้ย ฮาซาโย เฟตวิน เอาละไอ้เหี้ยสนุกกูละไอ้เหี้ย ก็คือบนโต๊ะคอมตอนนี้กูมีดาบอ่ะ หนีไป ก็ไม่ได้อีกแม่งเอ้ย โอเคครับเราต้องเข้าเมืองมอนสแตดนะครับมุ่งสู่มอนสแตด ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ ผมเคยเล่นมานานมากแล้ว เป็นช่วงที่ติดช่วงหนึ่งเลยแต่ว่าก็เลิกไปแล้ว โอ้นั่นอะไรน่ะ paimon ทำเสียงกูแหบแล้ว มันบินเข้าไปทางส่วนลึกของป่าแล้วพวกเรา ฮะอ่านไม่ทันมึงจะเสือกมันเหรอ กระจอก กระจอกครับ นิ้วเดียวก็ทำได้ครับ กระจอกครับ อันนี้กระจอกนะ <laughs> กูต้องเหนื่อยกูต้องเหนื่อยอย่างนี้ทุกรอบ หืมลูกท้อ ขออนุญาตเลย หืม ซูเซเทีย มันคือไม่ท้อไม่ใช่พีทเหรอหรือในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าท้อ แต่เมื่อกี้กูเห็นลูกท้อนะ <laughs> เอ๋ดูนั่นสิ โอ้โหมังกรตัวเมื่อกี้ครับ อย่าได้กลัวไปสบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว เขากำลังคุยกับมังกรเหรอ ฮะ ใครเนี่ย ใครอะ ต้องสู้ไหมต้องสู้ไหม ฝากไว้ก่อน ไม่มีรอบที่สอง เกือบไปแล้ว เกือบจะโดนพัดไปซะแล้วอ่ะ โอ้โหเฮียไอ้แควกเมื่อกี้ <coughs> แย่เลยวะ ยังดีที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ <laughs> ดีที่ผมไม่หลุดไปเลย
What's that?
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะ
Spaghetti?
ยังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหม <coughs> มันทำคอกูแตกแล้ว
That weirdo was talking to the dragon.
<coughs> ต้องเกี่ยวกับเจ้าคนประหลาดที่คุยกับมังกรอยู่นั่นแน่เลย โลกใบนี้มีมังกรด้วยเหรอ
Yeah. Paimon gets why you're worried.
ฉันเข้าใจความกังวลของเธอนะ โอ้ยขอโทษเมื่อกี้แม่งโขกไมค์เลย
Oh, what's that?
โอ้ นั่นอะไรอ่ะอ๋อแดงๆเหรอ
There's some kind of
ลูกไฟกระพริบแดงๆที่อยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนั้น กี่ก้อนใหญ่ก็กงก้อนก้อนกุ้งก้อนกุ้งกุ้ง
Let's go take a closer look.
พวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
Be careful, Paimon doesn't have a good feeling about
ระวังนะฉันรู้สึกไม่ดีกับมันเลยอ่ะเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมังกรมันทำเสียงกูแตกแล้ว <laughs> ฉันไม่เคยเห็นหินอะไร
I've never seen a stone like this before. Paimon can't tell what it is.
หิน H word มันจะออกครับ <coughs> ฉันไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยบอกไม่ถูกแล้วมันคืออะไร
All Paimon knows is that it's
รู้แค่ว่ามันอันตรายมาก
best we
ระวังตัวกันไว้ก่อนดีกว่า ครับ
Okay, we've got it. Now let's
โอเคแล้วนะฮะ หายไปไหนอะ <laughs> โอเคเราได้มาแล้วพวกเราที่ออกไปจากที่นี่กันเถอะ <coughs> ไอ้ดาบเฮียเนี่ยมันเกะกะจังเลย อัศวินผู้มากับสายลมเดินทางต่อไปยังมอนสเตอร์ มันวิบวับจังเลย <coughs> เฮ้ยจริงจังอันเนี้ยมันเฮ้ยมันเล่นผมหนักอยู่นะเนี่ยเฮ้ยโหแหบแห้งเลยเฮียทีเดียวอะ <coughs> ชิบหายแล้ว นี่เธอรอเดี๋ยวก่อน โอ้ยกูไม่ทำเสียงผู้หญิงแล้วป่ะ <coughs> เรียบร้อยครับหลังหักครับ ความสูงระดับนั้นมี fall damage นะครับ
May the Anemo God protect
ขอเทพลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณแปลกหน้า
I am Outrider for the Knights of Favonius.
มึงเรียกคนแปลกหน้าว่าคุณคนแปลกหน้าเหรอ ไม่ใช่ว่าคุณนะ คุณขอให้โชคดีนะคุณ คุณครับคุณคนแปลกหน้าครับคุณชื่ออะไรเหรอครับคุณคนแปลกหน้าเหรอ อย่าทำสายตาอย่างนั้นนะอย่าทำสายตาอย่างนั้นนะ เธอใช้ภาษาไทยแปลกเองอะ <coughs> ฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองทัพอัศวินมีนามว่าแอมเบอร์
You don't look like
เธอไม่ใช่คนมอนสเตดใช่ไหมถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวตัวเองให้หน่อยสิ
We're not looking.
กูเป็นต่างด้าวใช่ไหม <laughs> กูเป็นต่างด้าวใช่ไหม <laughs> ผมรับโอ้ผมติดเรือสำเภามาพี่ ทำงานน่ะหนูต้องหาเลี้ยงครอบครัวอยู่ที่บ้าน ไม่มีกินหุนเซนแดกหมด มาทำที่เนี่ยอยากเป็นก่อสร้างพี่ <laughs> เฮ้ยลูมินพม่า <laughs> ใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ
That's what all the troublemakers say.
พวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละใช่ สวัสดีฉันชื่อโทนี่
Doesn't sound like a local name to me.
<laughs> ฟังดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่ <laughs> คนสตาร์เทคครับ
And this?
<laughs> คนลอสแองเจลิส คนนี้โลกแฟนตาซีที่ชื่อโทนี่ แล้วยังเจ้าตัวมัสคอตนี่มันคืออะไรกันน่ะ อาหารฉุกเฉินกับเพื่อนฉันเอง เพื่อนแล้วกันกูไม่แดกอะไรอย่างเงี้ยนะ
We've only been traveling partners for
แม้ถึงจะเพิ่งรู้จักกันได้แค่2 เดือนนะ
We've already become.
แต่ก็กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วล่ะ มึงใคร
So to sum it up, you're...
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหม
Look, there's been a large
เร็วๆนี้มีมังกรยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยนแถวมาไม่เร็วๆ
Mondstadt
นี้
city as soon as possible.
<coughs> เมื่อกี้5 นาที 5 <laughs> นาทีที่แล้วมันบินผ่านหูกูไปเลย <laughs> ถ้าเธอเข้าเมืองไปโดยเร็วที่สุดน่าจะดีนะ
Not far from here.
ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากมอนสเตดโห กูเห็นข้างหลังเลยแหละ จริงๆแล้ว <laughs> ให้อัศวินอย่างฉันพาไปส่งพวกเธอดีกว่า
Oh,
<coughs>
aren't you out here for some other reason?
เอ๋เธอออกมาจากเมืองมานี่นาไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำเหรอ
I am, but not to worry.
มีสิแต่วางใจเถอะฉันจะทำหน้าที่ระหว่างที่ส่งเธอกลับไปอย่างปลอดภัยพร้อมกัน
I can keep you while
ลมตีครับ <coughs> นอกจาก
I'm still not sure if I can trust you
นี้ฉันก็ไม่สามารถปล่อยคนน่าสงสัยไปได้หรอกนะ
just.
ดูแล้วเธอน่าจะยังไม่เชื่อใจพวกฉันเท่าไหร่
Oh, I'm sorry. Probably not
อะล่วงเกินไปหน่อยอัศวินที่ดีไม่ควรพูดอย่างนี้สินะ
my. I give you my
เพอร์เพชั่นไม่ค่อยดีครับ คุณคนแปลกหน้านี่ก็ไม่ดีละ
travelers.
ฉันต้องขอโทษพวกเธอโอ้ยเสียงแหบแล้วฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ คุณนักเดินทางแปลกหน้าผู้น่านับถือ Damn ไอเด็กเฮี้ยที่โตมายังไงเนี่ย
That sounded so fake.
<coughs> นั่นดูฝืนใจมากใช่ ถูกต้อง เธอไม่พอใจกับการที่ใช้ภาษาที่คู่มือแนะนำการเป็นอัศวินบอกไว้งั้นเหรอ ใครเป็นคนเขียนอะ ว้าว ได้รับตัวละครใหม่แอมเบอร์ เอ้าไม่ใช่แค่ผ่านทางเหรอ อุ้ย ในฐานะที่แอมเบอร์เป็นผู้ใช้ธนู เธอจึงถนัดการใช้โจมตีระยะไกล กดปุ่ม2เพื่อสลับและสลับสลับแบมแอปเป็นแอมเบอร์โอ้โห กด R เพื่อเล็ง ใช้การลากเมาส์เล็งอ่าฮะอ่าฮะ I'm a best <laughs> I'm the best
Doing in Mondstadt?
คุณนักเดินทางไม่ด้วยคุณมาจากที่ไหนเหรอ พลัดหลงกับพี่ชายตอนที่ อ๋อ ฉันเป็นพวกโอ้ช่างมันเถอะเฮียไม่อ่านแล้ว แม่ง พี่จะร้องว่าน้อง อ่านไม่ทันไม่ใช่ กูอ่านไม่รู้เรื่องลิ้นกูมันลิ้นเด้งเด้งไปหมดเลยอ่ะ เดินตามไปยังเส้นทางที่ แอมเบอร์ชี้แนะ คนที่ชื่อแอมเบอร์นี่ ไม่ค่อยดึงดูดเลย <coughs> มันเรียกยากไม่ถนัดปาก จริงๆนะ
A hilichurl.
นั่นมัน ฮีริชัวร์ ไม่มันจะหนีไปแล้ว โอเค แม่ครับ แม่ครับ เรียบร้อยครับ
Monsters have been getting too close to the city recently.
โคตรแม่น
Task this time is to clear out their camp.
อ๋องานของฉันในครั้งนี้คือการทำลายล้างฐานเลยเหรอ เขาดูน่าสงสารนะจริงๆแล้วอะ <coughs> มันหมายถึงมันก็ดูเป็น monster แต่แบบ เขาดูเหมือนชนเผ่าอะ อันนี้คือเราเป็นอเมริกัน ไม่ อันนั้นคืออินเดียแดง เหรอ คือเราเป็นคนที่มีอารยธรรมกว่า แล้วเราไปไล่ถิ่นเขาเหรอ มันน่าสงสารนะเจรจาไม่ได้เหรอ แต่จะพูดไปแล้วก็ โอ้ยโดนว่ะเฮียโดนว่ะโดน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  <laughs> เย็ดแม่เย็ดแม่มานี่ดิ เฮีย เย็ดเค ปฏิกิริยาการกระจาย เรื่องกล้วยๆ
Though I've gotta say, you surprised me a little with your
แต่ ว่าคิดไม่ถึงเลย นะ ที่แท้เธอก็ไม่ใช่นักเดินทางทั่วไป ที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้
Thanks for the backup. How'd it feel?
<coughs> ขอบคุณที่ช่วยนะ รู้สึกยังไงบ้างล่ะที่สู้ไปเมื่อกี้ โคตรสบาย
Now that you mention it, how is it the hilichurls
เหมือน กูทำร้ายคนไม่มีทางสู้พูดตามตรง ไอ้เหี้ยเขาดูน่าสงสารมากกว่า <laughs> จะว่าไปแล้วทำไมพวกฮิริชัวถึงได้โผล่มาแถวนี้กันล่ะ
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
สิ่งมีชีวิตพวก นี้ปกติไม่น่า ทำรังแถวเมืองอย่างนี้นี่นา
Exactly. It's more normal for them to be much further out.
ใช่ สิ พวกมันควรจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวป่าลึกนู่นน่ะ
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently,
แต่ว่าช่วง นี้ Storm
our orchards have been hit
Terror
and the market has been affected as well.
Storm Terror โผล่ออกมาบ่อยๆ สวนผลไม้ก็โดนทำลายไปหมดแล้ว เส้นทางการค้าก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุมาทีไร พายุมาทีก็มักจะ มีคนได้รับบาด เจ็บ เพราะฉะนั้น กองอัศวินก็ต้องคอยป้องกันให้ดี
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
พองั้นเจ้า monster ที่น่ารำคาญพวกนี้ก็เลยเข้าใกล้เมืองมาเรื่อยๆเหรอ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
Exactly. That said, clearing this camp helps make the area a little bit safer.
ใช่ สิแต่ ว่าวันนี้ก็ทำลายรังไปได้อีกแห่งแล้วล่ะ ยังโอเคอยู่นะ
Come with me.
แม่กับฉันสิ
Responsible knight must make sure
อัศวินผู้มีความรับผิดชอบ
the city.
จะขอส่งคุณเข้าเมืองอย่างปลอดภัยแล้วนะ เชี่ยแม่งหลังคอกูตึงแล้วว่ะ เหมือนว่าการทำเสียงแม่งจะ <coughs> น่าจะไม่ใช่ผลดีกับร่างกายครับ งั้นผมทำเสียงธรรมดานะ ผมจะพากย์ธรรมดานะ Genshin Impact นี่เนาะ <coughs> ตรงนั้นทำอะไรกันน่ะ หอมจังเลย เออพี่ได้ข่าวว่ามีมังกรบุก พี่มาอยู่ที่ไหนตรงนี้เนี่ย อ๋อ เป็นนักผจญภัย นักผจญภัยผจญภัยเหี้ยหน้าเมือง มึงตั้งแคมป์หน้าเมืองเหรอ
What should I cook next?
อาหารจานต่อไปจะทำอะไรดีนะ
Oh, are you travelers from around here?
โอ้ พวกเธอก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้เหรอ แค่นักเดินทางที่ผ่านมาเนี่ย เธอกำลังเตรียมอาหารงั้นเหรอ
I see. Welcome, travelers.
<coughs> โอ้ นักเดินทางนี่เอง ยินดีต้อนรับนะ
I'm Lynn, the survival expert of the Adventure
ฉันชื่อลิ น ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดแห่งกิลด์นักผจญภัย
I'm
ก็อย่างที่เห็น ฉันกำลังศึกษาการทำอาหารอยู่เนี่ย
Eat
เฮ้ย ขอโทษนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแท็ก game ให้ กินให้อิ่มท้องก่อนไป คือกฎข้อแรกของคู่มือเอาตัวรอดในโลกกว้าง ตั้งแต่คู่มืออัศวินแหละ กูไม่เชื่อ <laughs> กูไม่ฟังหรอก กูไม่อ่าน กูเชื่อเลยคนเขียนคนเดียวกัน ถ้ากูอ่านแล้วกูพูดไม่เป็นภาษาแน่ ปิกนิกเหรอ ฉันก็ชอบนะ เพื่อนร่วมทางของฉันน่ะทำอาหารเก่งนะใช่ไหม โอ้ ฉันก็ทำได้แต่เป็นอะไรง่ายๆน่ะ ถูกต้อง ฉันน่ะชอบทำอาหารเหมือนกัน ผมชอบทำอาหารนะครับผมจะตอบนี้
Oh,
ไป
cooking pot right there. Show me what
<coughs> โอ้ไฟติดแล้ว ไหนฉันขอดูฝีมือของเธอหน่อยสิ
It's good to have someone to practice.
มันเยี่ยมมากเลยที่มีคนคอยร่วมฝึกด้วยเนี่ย
There are some mushrooms
มึงเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เหรอ
Try making
ฉันใส่เห็ดกับเนื้อเข้าไปในหม้อนั้น ลองทำชิคเก้น ไหนหม้อ ไหนหม้อครับ อ่ะ อันนี้ อันไหนหม้อครับ <laughs> ทำ chicken mushroom skewer ให้หน่อยสิ <coughs> อ่ะ ทำอาหารครับ แอมเบอร์ แอมเบอร์ ขอโทษ ขอทำอาหารก่อน <laughs> เขาอยู่ๆเขาเรียกอ่ะ ไม่ อยู่ๆเราไอ้นั่นเองหรือเปล่า อันนี้ปะ chicken mushroom skewer อ่ะ มา ปรุง ผมยังจำวิธีทำอาหารได้อยู่ แบบไอ้เชี่ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้หน่อยเนาะ <coughs> แดก
Is it done?
ทำเสร็จหรือยังอ่ะ
Smells good.
อ๋อ ยังไม่กินหรอ <laughs> หอมไม่เลวเลยนะ
Let me try.
งั้นก็ไม่เกรงใจละ
Mmm. Mmm. Hmm.
โอ้โห มึงคิดนานนะเนี่ย เฮ้ย กูไม่รู้กูจะทำอะไรแล้ว เฮ้ย อึกอัก อึกอัก อ๋อ อึกอึก
Now that's really tasty.
โอ้ย คาดไม่ถึงเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้ เธอมีพรสวรรค์นะเนี่ย MasterChef Thailand ฉันบอกแล้วไง
With your culinary skills, you should try
ด้วยฝีมือของเธอ สามารถทำอาหารที่มีระดับยากกว่านี้ได้นะ
Oh, I've got some
โอ้ ในกระเป๋าฉันยังมีวัตถุดิบทำอาหารอยู่อีกหน่อย
Have them in return
ฉันให้เธอแล้วกัน ถือว่าเป็นของขวัญ โอ้ damn คนในโลก คนในมอนสเตอร์ที่โคตรใจดีเลย เชี่ยคือกูเนี่ยเป็นคนเดินเข้ามา และกูอยากกินข้าว กูก็เลยทักถาม กูได้วัตถุดิบด้วยเหรอ ว้าว เฮ้ยคงไม่ดีหรอกมั้ง แล้วเธอจะเอาอะไรไปทำอาหารกันล่ะ <laughs> กูเชื่อเสียงเป็นอย่างนี้
You should be able to find lots of ingredients here.
ไม่เป็นไรตอนที่สำรวจป่าก็
Don't
สามารถหาวัตถุดิบมาทำอาหารได้เยอะแยะเลยแหละ พวกเธอก็เอาไปใช้เถอะนะ
There's also a restaurant in Mondstadt
ร้านอาหาร
Good Hunter.
กู๊ดฮันเตอร์มีขายวัตถุดิบและเครื่องปรุงเหมือนกัน พวกเธอน่าจะแวะไปดูได้นะ อ๋อ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนี่ เหลือ chicken mushroom ช่วยให้ฉันบ้างนะ ไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างเห็ด ไม่ต้องชื่ออะไรยากมากเลย
ลาก่อนสามวัย goodbye สามเชย อย่าหลอกกันเลย ถ้าจิมไม่เคยรักพี่ พี่รักจิมหมดหัวใจ รักจิมแล้วเจ็บทุกที ชีช้ำมากี่ปีจิมเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว ให้ผ่อนไอโฟน ให้โอนค่าเทอมที่รอบเดิมเดิมไม่เคยจะ firm รักให้ ต้องควักต้องจ่ายหน้าดู ยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอาย ตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิม เขียนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุ๊บจุ๊บจิมจู่โจมแจ็คปุ๊บเหลือ